กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันพุธกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันพุธนี้นะครับจะเป็นเกมแนวไม่กินสเปคนะครับแล้วก็ความจำไม่เยอะนะครับไม่เกิน 100 MB ที่เอามาให้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับใครที่มองหาเกมสเปคต่ำมือถือไม่แรงหรือว่าหาเกมที่แบบไม่กินสเปคหรือว่าอยากได้เกมสำรองไว้เล่นแก้เบื่อด้วยเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาก็สามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
It broke my trust, and honestly, I never wanna feel that hurt again. I'm so
ชื่อว่า Stickman KungFu Master ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยแล้วก็เกมเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บไอเทมแล้วก็นำมาใช้ skill ต่างๆ แล้วก็แต่ละไอเทมนี้ก็จะมี skill ต่างๆ ด้วย แล้วก็ในแต่ละ skill ก็จะมี mana ด้วยให้เราคำนวณกันว่าเราเนี่ยจะใช้ mana เท่าไหร่ แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป อาวุธ แต่ละอันก็มีความสามารถแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเรียกใช้กันนะครับแล้วก็โหมดภายในเกมมีอยู่ 2 โหมด แต่ว่าโหมดนึงยังไม่เปิดนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ภาพกราฟิก มันจะออกแนว Stickman นะครับเนาะแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะ
Can't help but wonder if it's me. You say I'm too closed off, but maybe we're not meant to be.
ที่มีชื่อว่า Rocket Bot Royale นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่จะอยู่ในสไตล์รถถังยิงกัน แต่ว่าเป็นแนว Battle Royale เนาะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับเป็นเกม PC มาก่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งในเกมเนี่ยจะมีรถถังเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกใช้ค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวแต่ละคันนั้นก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำเลยนะครับแล้วก็เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ
My walls for someone to break me till I fall apart.
Loneliness is not that hard.
เกมที่3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า What the Fish นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว shooting เล่นแบบฮาๆเล่นแบบเพลินๆนะก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เป็นปลานะครับตามชื่อเลยนะครับจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เป็นปลาแล้วก็นำมาต่อสู้กันกับพวกตัวละครต่างๆซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะเลือกเป็นลูกซองปืน sniper หรือว่าจะเป็นอาวุธประชิดก็มีให้เราเลือกอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแบบสนุกสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแบบไม่ใช้เน็ตด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
Or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now
จะมีชื่อว่า Ocean เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทำออกมาแนวคล้ายตัวของ Sky Cinder of Light นะครับตัวเกมเนี่ยจะ มีโมเดลตัวละครหรือว่าจะมีพล็อตเรื่องคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะนำเสนอไปในทางของการผจญภัยในท้องทะเลนะครับเราเนี่ยก็จะได้ลงไปสู่ท้องทะเลแล้วก็จะไปผจญภัยเจออะไรต่างๆที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะภาพกราฟิกในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างสวยงามแล้วก็จะมีความน่ารักมากๆตัวเกมไม่มีอะไรมากเล่นตามตัวเกมแนะนำนะครับอาจจะไม่มี quest ให้เราได้เห็นแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตามใจชอบได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับเนาะ
Don't be afraid to let go, just a little bit more. Taking the heavenly glow, we've come to adore.
ที่ชื่นชอบเล่นเกมสนุกสนุกฮ่าฮ่าแล้วก็เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hero Battle นะครับสำหรับเกม Hero Battle เนี่ยจะเป็นเกมแนวต่อสู้ 3 vs 3 ที่จะรวบรวมเหล่าฮีโร่ดังๆมานะครับอย่างเช่นพวกตัวละครที่เป็นตัวของบูธลีไซอิ๋วหรือว่าจะเป็นพวกไททันก็มีนะโตะก็มีนะครับถ้าดูดีมันจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ตัวเกมทำออกมาได้นั้นจะมีความน่ารักแล้วก็สุดฮามากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีอาวุธแตกต่างกันไปด้วยนะครับก็สามารถแบบไปเล่นกับตัวของคนอื่นเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart.
ใครที่เป็นแฟนเกมของค่าย Kairosoft เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Jumbo Airport Story ซึ่งสำหรับตัวค่ายนี้นะครับเป็นค่ายที่ชอบทำเกมแนวจำลองสถานการณ์การบริหารจัดการต่างๆ ซึ่งมีหลายเกมมากๆ แล้วก็หลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆ แล้วก็เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ทางค่ายนี้ที่เปิดตัวมานะครับก็คือการบริหารจัดการสนามบินของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งภายในเกมจะอยู่ในธีมเครื่องบินหมดเลยนะครับแม้กระทั่งการสร้างในตัวของสนามบินตัวของข้างในของสนามบินมีอะไรบ้างมีเคาน์เตอร์มีตั้งแต่อะไรต่างๆคือเราเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่างบประมาณในการสร้างของเราเนี่ยมีเยอะขนาดไหน แล้วก็มีการซื้อเครื่องบินเยอะแยะมาให้ตัวของคนในเกมเนี่ยได้ขี่กัน แล้วก็ตัวเกมนี้ครับเมื่อเล่นไปนานๆเลยนะครับก็จะมีการอัปเกรดต่างๆที่เข้ามาเพิ่มเติมมีอุปกรณ์มาใหม่ มีเครื่องบินมาใหม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะชื่นชอบขนาดไหน แต่ว่าทางค่ายนี้นะครับค่อนข้างจะทำเกมออกมาได้ดี ก็เกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้แต่ว่ายังไม่มีตังค์ก็ต้องรอมันลดราคาก่อนเพราะว่าค่ายนี้ค่อนข้างจะมีการลดราคาที่ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว pixel art ตามธีมนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับผม
By when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the same sky. When I'm on the other side.
ชื่อว่า 2D Bro Action Cape of Light นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว ยิงธนูนะครับที่เราเนี่ยอยู่ดีเราก็มาอยู่ใน dungeon เลยนะครับเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดใน dungeon ให้ได้นะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเดินยิงไปเรื่อยๆนะครับเดินยิงไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บเลเวลซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีการเก็บเลเวลแล้วก็อัปเกรดตัวของ skill ของเราด้วยนะครับแล้วก็ skill เนี่ยมีเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกกันแล้วก็มีพวกสัตว์ประหลาดถึง 11 กว่าตัวให้เราไปพบเจอกันด้วยเกมนะครับจะมี การเลือก skin ของลูกศรด้วยนะครับเนาะก็คือเราเนี่ยสามารถเลือก skin ของลูกศรแล้วก็ไปยิงแบบเท่ๆได้แล้วก็เกมมีปืนด้วยนะแต่ว่าจะไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันล็อกถ้าอยากได้ปืนเนี่ยเราต้องไปรับโค้ดมาเติมเนาะถึงจะได้ปืนนี้แล้วก็อาวุธปืนอาวุธธนูต่างๆก็ จะแรงขึ้นก็ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของเรานะครับการอัปเกรดของเราเนี่ยต้องไปหาสมุดอัปเกรดเท่านั้นถึงจะอัปเกรดธนูหรือว่าปืนได้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างแล้วก็ภาพกราฟิกจะเป็นแนว pixel art นะครับเนาะก็ถ้าใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้แล้วก็เป็นเกมฟรีให้เราไปเล่นกันด้วย
Again. 'Cause I'm thinking back to 17 when I was young and so naive, falling into love like such a fool. Yeah, I was dumb.
นะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่แบบตีไปเรื่อยๆนะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Blue Survival นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกม Blue Survival นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถแบ่งฝั่งเล่นกันได้ก็คือมันจะมีฝั่งตัวของมนุษย์แล้วก็ฝั่งตัวของปีศาจนะครับเนาะตัวเกมนะครับจะเล่นเป็นด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะให้เรา เล่นตามภารกิจของเราซึ่งถ้าเราเป็นปีศาจนะครับเราเนี่ยก็ต้องทำลายมนุษย์ได้ถ้าเราเป็นมนุษย์นะครับเราก็เนี่ยก็ต้องหาอาวุธเพื่อจะสู้กับปีศาจให้ได้นะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากมีแค่นี้จริงๆแล้วก็เล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
These scars won't fix another broken heart, heart, heart. Can't help but wonder if it's me. You say I'm too closed off, but maybe we're not meant to be.
เกมแรกกันนะสำหรับเกมแรกนี่ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงซอมบี้แล้วก็เป็นแนวยิงซอมบี้ไม่กินสเปคเล่นสนุกสนุกอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า zombie.io นะครับสำหรับเกมแนวซอมบี้เกมนี้นะครับจะเป็นเกมผสมแนว Roguelite RPG แล้วก็เป็น Pixel Art เข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงไปในด่านแล้วก็จะอยู่รอดจนกว่าเราจะตายซึ่งเกมเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็ยิ่งด่านเวลเยอะนะครับก็ยิ่งมีพวกศัตรูที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่งค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีบอสเนี่ยให้เราเนี่ยไปได้จัดการกันด้วยส่วนตัวละครภายในเกมก็มีให้เราเลือกซื้อเหมือนกันการอัปเกรดปืนก็มีเหมือนกันแล้วก็การอัปเกรด skill ต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกๆแล้วก็เล่นเพลินๆได้นะ
Fix another broken heart, heart, heart.
Over, waiting for.
อ่ะนะครับ ก็เราก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายกันนะสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวทำอาหารหรือว่าเกมแนวบริหารจัดการร้านอาหารของเรานะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Restaurant Walker Simulator นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวทำอาหารที่อยู่ในร้านอาหารของเรา ซึ่งตัวเกมนะครับค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งเลยนะครับเกมทำอาหารเราต้องสับเองทำเองปรุงเองทั้งหมดจะเอาอะไรมาใส่ก็แล้วแต่เรานะครับเนาะแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกไม่กินสเปคด้วยนะเพราะภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะเพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1สำหรับใครที่ต้องการที่จะไปลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
I've seen exactly how this ends. I never get too close, afraid to lose again. 'Cause I'm thinking back to 17 when I was young and so naive, falling into love like such a fool.
10 เกมแนวไม่กินสเปคแล้วก็ไม่กินความจำไม่เกิน 100 MB ที่เอามาท่านผู้ชมได้โหลดเล่นกันนะหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
I fall apart. Loneliness is not that hard. And I'm over waiting for a sense of closure, trying to cover up these scars. Won't